พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมมากราบมาไหว้ศาลหลักเมืองกันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เศร้าๆแบบนี้นะครับรอบๆของศาลหลักเมืองกันทรลักษ์มันก็มาขายของอยากของกินกันอย่างหลายเลยนะครับ พี่น้องครับ อย่างเช่นนี่ก็ขายข้าวจีนะครับ พี่น้องครับเป็นตาแสบครับ ข้าวจีท่าไข่แสบๆเด้อพี่น้อง บริเวณนี่ก็เป็นบริเวณที่ขายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะไปกราบไหว้สักการะบูชาศาลหลักเมืองกันทรลักษ์นะครับ พี่น้องครับ ก็มีป้ายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามสูบบุหรี่นะครับ พี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ นี่ก็เป็นศาลหลักเมือง กันทรลักษ์นะครับ พี่น้องครับ มันมีป้ายนะครับว่าห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะครับเป็น คำกล่าวบูชาศาลหลักเมือง อำเภอกันทรลักษ์นะครับ นี่คือศาลหลักเมือง กันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางด้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็น แยกศาลหลักเมืองนะครับ เป็นวงเวียนนะครับ พี่น้องครับเป็นวงกลมวงเวียนของศาลหลักเมืองนะครับ ในสมัยก่อนบริเวณนี้นะครับ พี่น้องครับกสิมีไฟแดงนะครับ ซึ่งก็ทำให้รถติดนะครับ พี่น้องครับ ในปัจจุบันนี้บ่มีไฟแดงแล้วครับ พี่น้องครับ แต่เป็นวงเวียนนะครับ ซึ่งรถก็เคลื่อนได้ แล่นได้เคลื่อนไหวได้ไปตามช่วงจังหวะนะครับช่วงจังหวะของการจราจรนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ พี่น้องครับรถติดยาวเลยครับแยกนี้พี่น้อง แต่ปัจจุบันนี้รถก็ ไหลได้ไปตามจังหวะรถไม่ติดนะครับขับสบายสบายครับตามกฎจราจรก็คือรถในวงเวียนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้รถในวงเวียนไปก่อนนะครับ พี่น้องครับนี่คือ ศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ